ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับผมในช่องโดเรม่อน FF กันนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่าโทรศัพท์รุ่น wiko นะครับผม ทำให้โทรศัพท์ลื่นกันนะครับ ก็อันดับแรกแล้วก็เลื่อนปัดหน้าจอลงมาแล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็ปัดลงมานะครับ แล้วก็กดตรงที่คำว่าระบบนะครับ แล้วก็เขียนให้ทุกคนไปเข้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็เขียนว่าให้กดคำว่าหมายเลขบิลนะครับ ประมาณ 7 ครั้งนะครับ แล้วพอกดปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับผม นะครับ ก็ให้พวกเราปัดลงมานะครับ ทำให้โทรศัพท์ลื่นนะครับผม ผมก็จะมาตั้งค่านะ ก็อันดับแรก ทำแบบ มันจะทำให้เราเล่นเกมลื่นนะครับผม อันดับแรกให้เรากดการเร่งการแสดงผลของ GPU นะครับ นี่ให้ไปครับ แล้วก็บังคับใช้ 4x MSAA นะผม กดไปนะครับ ก็เราเข้ามาที่ขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลังนะครับ กดเข้ามาหนึ่งกระบวนการนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แค่นี้โทรศัพท์รุ่น wiko ของเราก็จะทำให้ลื่นขึ้นแล้วนะครับผม ก็โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผม กดไลค์คลิปนี้นะครับผมให้ถึง 1,000 ไลค์ครับ อยากให้สอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็มีแล้วมาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย